บ้านดอนลาน หมู่ที่ 2 ตำบลดอนลาน อำเภอผักไห่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นหมู่บ้านขนาดเล็ก มีจำนวนครัวเรือน 59 ครัวเรือน จำนวนประชากร 135 คน แยกเป็นชาย 58 คน หญิง 77 คน ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทางการเกษตร ทำนา เลี้ยงกุ้ง เลี้ยงปลา รับจ้าง ค้าขาย เป็นต้น รายได้เฉลี่ยต่อคนต่อปี 16,770 บาท กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านดอนลาน ได้มีการจัดตั้งกลุ่มครั้งแรกในปี 2552 โดยมีวัตถุประสงค์การจัดตั้ง เพื่อเป็นการส่งเสริมการออม การระดมทุนเป็นแหล่งเงินทุนในการประกอบอาชีพ และเป็นการพัฒนาคน จนถึงปี 2557 ได้ยุติการดำเนินการ เนื่องจากคณะกรรมการกลุ่มมีการโยกย้ายออกจากพื้นที่ และประกอบกับสมาชิกส่วนใหญ่มีสภาพเศรษฐกิจฝืดเคือง ไม่สามารถส่งเงินสัจจะออมทรัพย์ได้ แต่ต่อมาในวันที่ 16 มกราคม 2558 ได้มีการจัดตั้งกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านดอนลาน หมู่ที่ 2 ตำบลดอนลานขึ้นใหม่ โดยสมาชิกจำนวน 40 คน เงินสัจจะสะสมแรกเริ่มจำนวน 15,300 บาท การดำเนินงานกลุ่มออมทรัพย์ ได้ใช้สถานที่ศาลาอเนกประสงค์ของหมู่บ้านเป็นที่ทำการกลุ่มในการประชุมคณะกรรมการ ประชุมสมาชิก โดยในวันที่ 7 ของทุกเดือน สมาชิกได้มาส่งเงินสัจจะออมทรัพย์ ณ ที่ทำการกลุ่ม มีการดำเนินงานตามระเบียบกรมการพัฒนาชุมชน ว่าด้วยการส่งเสริมการดำเนินงานกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต พ.ศ. 2555 การดำเนินงานกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต ให้สมาชิกสะสมเงินออมทรัพย์ และให้สมาชิกกู้เงินไปประกอบอาชีพ โดยมีการพิจารณาความเป็นไปได้ของโครงการ เช่น การใช้จ่ายเงินทุนสัมพันธ์กับจำนวนเงินที่ขออนุมัติ พื้นฐานทักษะอาชีพที่ทำโครงการ พร้อมให้ข้อชี้แนะในการบริหารจัดการเงินทุน พิจารณาประเภทอาชีพกับการส่งใช้คืนเงินยืมเป็นงวดรายปีหรือรายเดือน เช่น โครงการที่มีรายได้ประจำทุกวัน ให้ส่งคืนเงินยืมรายเดือน โครงการที่ต้องใช้ระยะเวลาในการเก็บผลผลิตภายใน 1 ปี ให้ส่งคืนเงินยืมรายปี เป็นต้น สถานะทางการเงินของกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต ปัจจุบันมีเงินสัจจะสะสม 188,194 บาท แบ่งเป็นสมาชิกกู้เงินไปประกอบอาชีพจำนวน 5 ราย เป็นเงิน 100,000 บาท แยกเป็นอาชีพต่างๆ ดังนี้ อาชีพทำนา 2 คนเป็นเงิน 30,000 บาท อาชีพค้าขาย 2 คนเป็นเงิน 50,000 บาท อาชีพเลี้ยงปลา 1 คนเป็นเงิน 20,000 บาท เงินฝากบัญชีธนาคารจำนวน 88,194 บาท การบริหารจัดการด้านการบัญชีและเอกสาร คณะกรรมการมีการลงบัญชีเป็นปัจจุบันครบถ้วนทุกประเภท มีการจัดเก็บเอกสารสำคัญต่างๆ สามารถค้นหาได้ง่าย มีการประชุมคณะกรรมการเป็นประจำ มีการประชุมเชิงปฏิบัติการ ฝึกอบรมคณะกรรมการเพื่อเพิ่มศักยภาพในการบริหารงาน ด้านการสนับสนุนต่อเนื่อง ได้รับงบประมาณสนับสนุนตามโครงการสร้างสัมมาชีพชุมชนในระดับหมู่บ้าน เพื่อใช้องค์ความรู้ในหมู่บ้านผ่านปราชญ์ชาวบ้าน และทรัพยากรที่มีอยู่ในหมู่บ้านเป็นหลัก ในการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพ ซึ่งสมาชิกสามารถนำความรู้จากการฝึกอบรมอาชีพไปต่อยอดเป็นอาชีพเสริม ทำให้สมาชิกได้เรียนรู้ และปรับทัศนคติในการนำแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ และปฏิบัติจนเป็นวิถี ให้สมาชิกในหมู่บ้านสามารถอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ผลสำเร็จของกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านดอนลาน หมู่ที่ 2 ตำบลดอนลาน ได้ปลูกฝังคุณธรรม สร้างความสามัคคี เกิดการช่วยเหลือกันในหมู่บ้าน ภายใต้หลักคุณธรรม 5 ประการ คือ มีความซื่อสัตย์ต่อกัน มีความเสียสละต่อกัน มีความรับผิดชอบต่อกัน มีความเห็นอกเห็นใจกัน และมีความไว้วางใจกัน ซึ่งการดำเนินงานกลุ่มออมทรัพย์ของหมู่บ้าน ถือเป็นความภาคภูมิใจของสมาชิกทุกคน และตั้งใจว่าจะพัฒนากลุ่มให้ดียิ่งขึ้น มีความมั่นคงมากขึ้น
กลุ่มออมทรัพย์บ้านดอนลาน อำเภอผักไห่ เฮ้